มาดูตะกร้อข้ามหัวแปรนะครับ อเงินครับปะทะเพิ่มทรัพย์ครับหรือว่าสแกงาม35นะครับในเหลี่ยมข้ามหัวแปรครับ
3-0
ที่แมวกับน้องต้นนะครับ เอาเก็บได้ครับลูกนี้น้องต้นตีไปครับ
เติม
ออกตัวได้ดีครับทีมงานอเงินนะครับนำไป 3-0แล้วนะครับ
ครับ กีฬาพร้อม 3-0
3-0ครับพี่แหบ มาครับแมวเปิดดูลิศยกต่ำครับ ตียอดนะครับ
เป็นส่ง
0-3ครับ ต้นเปิดครับยกสวยครับ
เป็นส่ง ทีมงานป่าเบิ้มก็เดี๋ยวไว้นอกได้ กีฬาพร้อม 3-0
3-0ครับ มาที่บิลลิสครับยกไปพี่แมวล้นนะครับ โอ้โหเก็บได้ครับเอาใหม่ครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่ง
พี่ครับฝั่งนี้ผม0-3
เกมเสิร์ฟพิลิสซันแบ็กครับ 0-3ครับ แหบจับ1 2ยกห่างนิดนึง โอ้ตีจังหวะ2ยังไงเก็บได้ยกถอยหลังนิดนึงหยอด เอาใหม่ครับ น้องต้น
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
3-0
3-0ครับ แหบเข้าช่องมาครับแมวเปิด เล็ดยกห่างนะครับตียอด โอ้น้องต้นครับเปิด แก้ไขมาก่อนครับ ล้นไปนะครับไม่รู้แกถนัดซ้ายหรือขวาครับ ล้นขึ้นมายังไงแมว ไป
เป็นส่ง
เอาเปลี่ยนมุมเสิร์ฟนะครับ
0-3
0-3ครับ จีไปครับน้องต้นเปิดหัวนะครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งครับ เก็บเสิร์ฟพี่แหครับ3-0เปิดไม่ดีเท่าไหร่ ยกไป
เป็นส่ง 0-3
0-3ครับ เพิ่มซับครับตัดหน้าขวาครับ อเงินชงมาสวยครับต้น
เป็นส่ง 3-0
3-0ครับหยอดมาพี่แมวครับเปิดด้วยหลังเท้า เล็ดยกห่างครับ เก็บได้ครับพี่แหบยกมาน้องต้น น้องต้นตีหยอดโอ้โหตักด้วยหลังเท้า ตีไป ตีแก้มาก่อนครับ ตีไปหลังครับโอ้โหเปลี่ยนส่งครับ
เป็นส่ง 0-3
0-3ครับเกมเสิร์ฟพิลิตครับ โยงไปครับน้องต้นเปิด โยยกมาล้นล้นครับแล้วเปิด หน้าขวา
เปลี่ยน
แต้มแรกมาแล้วครับไทยเพิ่มทรัพย์ครับ
ครับเดี๋ยวผมเตือนครับเดี๋ยวผมเตือนครับเดี๋ยวครับใจเย็นนะครับใจเย็น
มาให้เอามือหลอกนะครับ
นะครับเหลี่ยมตีหัวนะครับ ตีมือพร้อมหัวได้นะครับแต่ขอให้โดนหัวนะครับอย่าไปโดนมือแต่กรณีโดดหลอกอย่าเอามือนะครับ อย่าใช้มือนะครับใช้หัวโดดหลอกได้นะครับ เวลาพร้อม
ครับต่อครับ
1-3
1-3ครับ อ๋อครับแต้มที่2มาครับติดกันครับ สแกงาม35นะครับหรือว่าค่ายเพิ่มทรัพย์นะครับ
2-3
2-3ไล่ไปที่พี่แหบครับไปหลังครับมาไหมโอ้ติดกองเชียร์นะครับ โอ้โห3เท่ากันครับ
3-3
3เท่ากันครับ ครับลิตายน้องต้นเปิดหัว ดันมาสวยครับ เอาลูกหนักเข้าสู้แล้วครับ
เปลี่ยนส่ง 3-3
3-3นะครับ จีมาที่พี่แมวครับ โอ้โห เปลี่ยนส่งครับ ยังอยู่3-3ครับพี่ฤทธิ์เสิร์ฟไป ดูพี่แฮครับชงมาสวยครับน้องต้น
เดี๋ยวครับเป็นส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
เริ่มครับ
3-3ครับพี่แหบเสิร์ฟมา ยกไปครับห่างนิดนึง
เปลี่ยนส่ง แนะนำให้ยืนหลังเส้นได้นะ เวลาพร้อม3-3
3-3ครับพิลิตซันแบ็กครับโยงหลังมาครับน้องต้น แหบยกมา ติดเกี่ยวแล้วครับโลกห่างครับตรงนี้พี่แมวว่าไงตียอดโอ้โห ความเก่าครับ4-3ครับกลับขึ้นมานำครับ จากตามอยู่0-3นะครับ
เวลาพร้อม4-3
4-3ครับ จุดพุทธไปอีกครับโอ้โหวิถีลูกน่าจะออกนะครับ เอาครับน้องต้นว่าไง เข้าช่องกลาง
เปลี่ยนส่ง พี่ครับ3คนก็บังผมมิดเลยนะครับ
เกมเสิร์ฟพี่แหบครับ3-4ครับ
3-4
ตีไปติดน้องต้นนะครับโอ้พี่แหบดันเข้ามา ล้นครับ โอ้ทางซ้ายทางขวาครับอิสันแบ็คครับล้นไปครับ
ได้แต้ม
เป็นแต้มของอเงินครับ4เท่ากันครับ
กีฬาพร้อม4-4
4-4ครับ แหบเข้าช่องมาครับเปิดด้วยหัวครับพิลิต ยกไปพี่แมวโอ้โหปีบิดลูกนี้
เป็นส่ง
ยกห่างนะครับพี่แมวนี่ถึงกับร้องโอ้ยเลยนะครับ
4-4
4-4ครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ
เป็นส่ง
ครึ่งเน็ตเองนะครับ
กีฬาพร้อม4-4
4เท่ากันครับพี่แหบมาหน้าซ้ายครับพี่แมวเปิดไม่ออกนะครับ หยอดโอ้โหหยอดเนียนมากครับ
เป็นส่ง เป็นส่ง กีฬาพร้อม4-4
ยังอยู่ที่4เท่ากันนะครับพี่แหบ มาที่พี่แมวครับ เด็ดยกสวยครับ
เป็นส่ง4-4
4เท่ากันครับเด็ดเสิร์ฟครับ ล้นมาครับ ไปข้ามไปก่อนครับมาแหบดันมาใหม่ครับต้น หยอดโอ้โหต่อหน้าครับ หน้าขวาครับ
ได้แต้ม
ลูกมาจากข้างหลังครับน้องต้นทำไม่ข้ามครับลูกนี้ เป็นแต้มของ ไทยเพิ่มซับครับ บอกว่ากองเชียร์บอกว่าไม่ต้องยกขวานะครับยกซ้ายดีกว่าครับ พิลิตซันแบ็กครับ
5-4
เก็บเสิร์ฟพิลิตซันแบ็กครับ5-4ครับ โยงมาอีกครับน้องต้นเปิด ยกมาสวยครับลูกนี้ หน้าขวาครับโอ้โหติดง่ายครับ ยกซ้ายครับดูครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
ฝั่งนี้นะครับ ไปยืนมุมตรงนู้นได้อยู่ กีฬาพร้อม6-4
6-4ครับ จุดโรยไปอีกครับ แหบยกมา
เป็นส่ง
เปลี่ยนเกมเป็นน้องต้นไปเสิร์ฟบ้างครับ
กีฬาพร้อม
4-6ครับ
4-6
มาครับเปิด ยก เอาเกี่ยวได้ครับน้องต้นตีจังหวะ2พี่แมวเกี่ยวได้ครับ หน้าขวาครับโอ้พี่แหบเกี่ยวน้องต้นว่าไง โอ้ตีออกไปเองโอ้โหไม่ได้แต้มครับ แม่จังหวะบุกครับ6-4ครับ โรยมาครับต้นเอาเงินสับลงมาติดเกี่ยวซ้ายยกขวาห่างครับยกขวาห่างเอาแหบโรยมาน้องต้น ตีมาหลังติดหลังเท้าไม่มีคนช่วยแล้วนะครับ แหมพอยกขวาปุ๊บห่างครับ ลิสันแบ็คครับ เปลี่ยนส่งครับ
กีฬาพร้อม4-6
4-6ครับน้องต้นเข้าช่องมา โอ้โหพี่แมวครับไม่ได้เปิดครับ ขยับแต้มเหมือนกันครับออเงินครับ5-6
มันมีอยู่3คนเอง กีฬาพร้อม5-6
หน้าขวา
ได้แต้ม
ฟาวพี่แมวนะครับ6เท่ากันครับ
พี่เลี้ยงหลบให้หน่อยนะครับ กีฬาพร้อม6-6
6เท่ากันครับเกมเสิร์ฟน้องต้นครับ หน้าซ้ายครับพี่แมวเปิดได้ครับโอ้วิลิตยกซ้ายดูครับ แม่ยกแม่นกับขวานะครับ6เท่ากันครับ พลิกเน็ตอ้าวน้องต้นยังอยู่ครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
6-6
6เท่ากันครับต้น เข้าช่องกลางอีกแล้วครับ หยอดครับ แหบยังได้อยู่ครับ ตีอัดมา
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่ง
6-6
เกมเสิร์ฟพิลิตครับ6เท่ากันครับ พลิกเน็ตไปครับน้องต้นเปิดครับดูพี่แหบ เอาติดหัว หมุนหาลูกไม่เจอครับพี่ลิศซันแบ็คครับ
6-6
6เท่ากันครับพี่แหบเสิร์ฟบ้างครับพี่แมวเปิด ยกขวาห่างครับ หยอดลูกนี้ครับ
6-6
6เท่ากันครับ แทงไปครับน้องต้นเปิด ล้นหรือเปล่าไม่ล้นครับ
เป็นส่ง กีฬาพร้อม6-6
6-6ครับพี่แอบตัดหยอดครับ ยังยกได้ยกถอยหลังครับตีไป เป็นแต้มหรือเปล่าเอาเงินครับฟรีบอลครับลูกนี้โอ้โห
แต่
ไปครับขึ้นนำอีกครั้งครับเอาเงินครับ
กีฬาพร้อม7-6
7-6ครับ จุดผู้มาครับพี่แมวเปิด ยกสวยครับ
เป็นส่ง6-7
6-7ครับพี่ลิศ ไล่เส้นไปครับ พี่แหบยังทันอยู่ครับ ตีแก้มาก่อนครับ เอาเกี่ยวได้ครับ ล้นมา เอาละครับต้องฝั่งนี้ต้องประท้วงครับใช้มือหลอกนะครับ
ตอนนี้ได้
เพราะว่ากรรมการบอกเตือนไปแล้วนะครับ ถ้ากระโดดโมงพร้อมหัวครับ ลูกโดนหัวแล้วก็มือหลอกได้นะครับแต่นี่กระโดดหลอกใช้มืออย่างเดียวไม่ได้นะครับ
บอกแล้วนะครับผมบอกแล้วนะครับ ผมบอกแล้ว
ครับฝั่งนี้ก็ต้อง
ไม่ใช่ว่าผมไม่บอกผมบอกแล้ว
มันต้องช่วยกันพัฒนานะครับต้องเล่นกันตามกติกานะครับ ถึงจะเป็นสายเถื่อนครับก็ต้อง
มันเป็นจังหวะเราดูออกครับเราดูออก
จังหวะมันโดดหลอกนะครับตรงนี้
เราดูออก เราดูออกแต่ถ้าเราโดดไป
นี่ครับ
ได้ครับโดด
โดดพร้อมหัวใช้หัวมงได้นะครับ
เพราะมันเป็นสรีระแต่กรณีอย่างเงี้ย มันเจตนาเข้าใจนะครับ ขาล่างก็ <laughs> นักกีฬาพร้อมครับ
เอาแล้วเป็นฝั่งเพิ่มทรัพย์ครับได้แต้มนะครับ สกอร์เท่ากันนะครับ7เท่ากันนะครับ
กีฬาพร้อม7-7
ตัดหน้าขวาครับ อยู่แหบครับ ยกขึ้นมา พลิกขึ้นนำอีกครั้งครับ เพิ่มซับครับ นักกีฬาบางท่านครับเขา ยอมเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับถ้ากรณีแบบนี้นะครับ คนไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมนะครับ
กีฬาพร้อม
เกมเสิร์ฟต่อเนื่องครับพี่ลิซันแบ็คครับ
8-7
8-7 นะครับ ยกขึ้นมาครับโหลนมาเลยครับเอาละ ทำโทษมายกถอยหลังครับหยอด ยังเก็บได้อยู่ครับต้น ตีแก้มาก่อนครับ ยกเท้าขวาดูครับ ยกขวานี่ห่างจริงๆนะครับ โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
กองเชียร์ อย่าไปยกขวานะครับโอ้ยกขวา2 ครั้ง3 ครั้งครับ ยกไม่ถึงเลยครับ เปลี่ยนทรงนะครับเป็นเกมเสิร์ฟของอเงินนะครับ
กีฬาพร้อม7-8
7-8ครับ มาครับ ยกซ้าย หยอด
เปลี่ยนส่ง
โอ้โห8-7ครับโรยไปครับน้องต้นเปิด โอ้พี่แหบยกมาห่างหรือเปล่าครับห่างหยอด
เปลี่ยนส่ง
เนียนๆครับลูกนี้
ต่อ8
น้องต้นไปเสิร์ฟครับ7-8ยกขวา
เปลี่ยนส่ง
โอ้ช่องกลางนะครับโอ้ พี่แมวนี่ไปแต่ช่องกลางนะครับ
ต่อ7
8-7ครับ จุดพลุอีกแล้วครับเปิด โอ้พี่แหบยกสวยครับ โอ้สกิดได้ครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
เอาทักทายกรอบรูปเทพรักษ์นะครับก็วันนี้มาดีมากๆครับสำหรับพี่เอนะครับ
กีฬาพร้อม 8-ต่อ8
อ๋อครับตีโอ้โหตีไม่ข้ามครับโอ้โหตีเสมออีกครั้งครับ
เปลี่ยนส่ง
ทีมงานอเงินครับ
ต่อ8
8-8ครับน้องต้นอเงินจุดผู้มาครับพี่แมว เปิดหัว ยกไปล้นเลยครับลูกนี้ครับอเงินอเงินตีขึ้นนำครับโอ้โหผัดกันนำครับคู่นี้ครับ ผัดกันต่อผัดกันร้องนะครับ
นี่จริง ขอบคุณครับ กีฬาพร้อมฝั่งนี้นะครับพี่ ครับขอบคุณครับ กีฬาพร้อม9-8
9-8ครับ แมวเปิด โอ้ยก โอ้โหลูกนี้ห่างนะครับ
ได้
แมวไปแล้วครับ2แต้มครับนำห่าง2แต้มนะครับออเงินครับ10-8
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
กีฬาพร้อม
เกมเสิร์ฟพิลิซันแบ็คครับ
8-10
8-10ครับ ต้นเปิดครับดูแอบยกมา โอ้โหลองไม่ได้ครับ
เปลี่ยนส่ง พี่ครับฝั่งนี้นะครับมันยังไงครับผมไม่เข้าใจ มันเป็นยังไงครับผมไม่เข้าใจ10-8
เกมเสิร์ฟน้องต้นครับ10-8เข้าช่องมาครับแมวเปิดไปไหนครับ
ได้แต้ม
โอ้ยเปิดโดนหน้าแข้งครับ
เพราะว่ามันถ้าตัดสินพลาด
ขึ้นแท่นมาแล้วก็ 11-8 นะครับ
ก็คือไม่เอาผม
มาครับแต้มเดียวเกมครับเอาเงิน เอายังได้ครับล็อกไว้ก่อนนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาครับ เกมเสิร์ฟพี่ลิซันแบ็คครับ
กีฬาพร้อม8-11
8-11ครับ หน้าขวาลูกนี้แหบ สบายๆครับน้องต้น ไปมาโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
แมตช์พอยต์ครั้งที่2ครับ11-8หน้าขวาพลิกเน็ตมาครับยังไงยกสายไปพี่แมวตีล้นนะครับ เกี่ยวได้ครับ โอ้โหแต่ก็เกมนะครับ
เกมขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีม
แม่พลิกไปพลิกมาครับสุดท้ายเป็นอเงินครับคว้าชัยไปนะครับ ตัดคลิปไปก่อนครับผม